มาครับ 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 มาจิมน้ำพริกอ่องของดีเมืองเหนือครับผม มาครับ เอา น้ำพริกอ่องส้มๆ เนอะ สูตรนี้นะ เหมาะ ใส่บะเขือส้มนักๆ นะครับเนาะ สุดยอดครับผม นี่เป๋นพริกนึ่งนะครับเนาะ ใผบ่เกยลองไปนึ่งผ่อนะครับเนี่ย มันหอมๆ หวานๆ ครับผม พริกนะเนาะ นี่ น้ำพริกอ่องมันต้องแดงๆ นี่นะครับเนาะ ส้มๆ แดงๆ นี่นะฮะ มาครับ เนาะ บะเขือนึ่งครับ กิ๋นกับผักนึ่งนะครับ บะแตงนะครับเนาะ ใผมีแคบหมูนะครับ ไส้อั่วก็มากับได้นะ ผมกับก้า บะเขือนี่ก็ปอละได้นะครับ มีไข่ต้มอยู่ครับ มากับตวย เหมาะ เอา น้ำพริกอ่องส้มๆ นะครับเนาะ กับผักนึ่งใหม่ๆ หวานๆ ครับ สุดยอด น้ำพริกอ่องสูตรนี่เป๋นน้ำพริกอ่องสูตรส้มนะครับเนี่ย ผมบ่ใส่น้ำตาลนะครับเนาะ ออกส้มๆ มันลำดีครับเนาะ มาครับ กะหล่ำดอกเนี่ย ถ้ามีเห็ดนางฟ้านะครับเนาะ ผักละนะครับ เอามานึ่งตวยก็เหมาะ นี่เป๋นผักกาดครับผม ผักกาดบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ไก่แก๋งไก่จ้อก็เอามานึ่งเนาะ เหมาะ ผักกาดครับ หวาน บะเขือนึ่งหวานเนาะ เอาลาบจิ๊นมาแลกก็ตึงบ่ยอมครับ เมนูนี้เนาะ ไข่แดง พริกนึ่งนี่มันหอมเนี่ยนะฮะ